สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ บทวิเคราะห์ยูโรเทปล่าปอนด์เทปล่าและทองคำบวกบิตคอยนะครับ ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด Forex FXpfx-Learning ก็วันนี้มาดูกันที่หน้าของคู่เงินทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ 28 คู่เงินนะครับ บวกทองคำก็เป็น 29 นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีนะครับหนึ่งคือนะครับ การวัดความแข็งแกร่งนะครับของ แนวโน้มของแต่ละ time frame นะครับ ก็คือตั้งแต่ 5 นาที 15 นาที 30 จนไปถึง 1 วันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีการคำนวณ lot size ให้ด้วย ก็คือว่าถ้าเราจะเทรดนะครับ เราสามารถเลือกคู่นะครับ สมมุติว่าผม จะเทรด GJ นะครับ GBP JPY ผมก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ โดยการ double click ไปที่คู่เงินนะครับ แล้วก็รอให้มันเปลี่ยนตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย เราสามารถกำหนดล็อตได้นะครับว่าเราจะกดเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเรากดที่ 1 เลยนะครับนี่เรามั่นใจเรากดที่ 1 เลย ตามราคาเท่านี้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นราคา real time ให้เรานะครับ เป็นราคา real time ให้เราว่า เราจะกดเห็นไหมว่ามันจะกระดิกให้เรานะครับ ถ้าเราดูกราฟแล้วนะครับ แล้วเราดูว่าราคามันเท่านี้แล้วมันเป็นแนวรับสมมติเราจะซื้อเนี่ย เราก็สามารถกดได้เลยอันนี้พอร์ตจริงนะผมกดไม่ได้เพราะผมไม่ได้วิเคราะห์นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่า ราคาเนี่ยนะครับ มันจะดูตั้งแต่ว่าถ้าเราสมมติว่าเราสนใจว่า น่าซื้อนะครับน่าซื้อนะครับ เราก็มาดูด้วยเทรนใหญ่เนี่ยนะครับเทรนใหญ่ก็จะเป็นนะครับแนวโน้มนะครับ เนี่ย มันมีความเขาเรียกว่ามีความแข็งแกร่งนะครับในการดู MACD นะครับ แล้วก็ดู Divergence นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ดู indicator นะครับในการที่จะดูว่ามันมีการแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ต่อมาเป็น S4 นะครับ ถ้า นะครับเราดู MACD สมมุติว่าอย่างผมเนี่ย ผมจะ คือผมไม่ได้เชื่อ MACD ทั้งหมดนะ แต่ เวลาเราจะเทรดแล้วเราเห็น MACD เนี่ย มันตัดขึ้นหรือมันอยู่ในจุดของ Overbought Oversold เนี่ยนะครับ แล้วมันจะเห็นว่ามี Divergence มี Convergence อะไรเนี่ยนะ มันก็จะมีโอกาสที่นะผมจะ ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ แล้ว MACD เนี่ยได้บอกแล้วว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเป็นลงนะครับ15 นาทีเป็นลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ย มันขึ้นนะครับแนวโน้มมันมองขึ้นนะครับแล้วเราเห็นตัว คล้ายๆเหมือนกับเกไมนะครับของรถนะครับว่าตรงนี้มันคือ strong นะครับ strong buy เห็นไหมว่า strong buy นั่นแสดงว่า trend buy เนี่ยเทรนซื้อเนี่ยแข็งแรงนะครับเทรนซื้อแข็งแรง ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่นใหม่นะครับก็จะเป็นตัวของ EA นะครับจะเป็นการ setting ต่างๆนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะอย่างสมมุติว่าผมนะครับ สนใจ GJ แล้วเราดูในเรื่องของตรงนี้แล้วเนี่ยเรามั่นใจแล้วว่าGJ น่าซื้อนะครับ GJ น่าซื้อคราวนี้เนี่ย เราก็ไปดูนะครับที่หน้ากราฟนะครับไปดูหน้ากราฟแล้วกดตรงนี้เลยนะ เราก็มาดูว่า GJ น่าซื้อหรือเปล่านะครับ อย่าง 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าตรงหน้านี้เนี่ยนะหน้านี้นะ หน้านี้ มันจะบอกว่านะ ลงใช่ไหม คราวนี้เราไปดูที่ GJ เนี่ย นะ1ชั่วโมงก็จะลงนะ แต่ 4 ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมครับว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยมันเริ่ม เทรนมันเริ่มที่จะกลับขึ้นมาหมายว่าราคาต้องขึ้นมาทดสอบตรงนี้แสดงว่าราคาจะต้องขึ้นมาก่อนนะราคาจะต้องขึ้นมาก่อน แต่คราวนี้เรามาวิเคราะห์ในส่วนของยูโรดีกว่าเพราะว่าเป็นคู่เงินที่เราจะต้องวิเคราะห์ทุกวันนะคราวนี้ผมก็ double click ไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็จะกด Open Chat แต่เนื่องจากว่าผมกดมาแล้วนะก็จะมาดูที่ตรงนี้นะ ยูโรเนี่ยนะ อย่างที่เราเห็นนะตรงนี้ก็ นะราคาก็เป็น strong เหมือนกันนะ strong เหมือนกันแล้วก็ ในเรื่องของนะ MACD นะครับก็ ในแนวโน้มใหญ่เนี่ยนะในกราฟ day เนี่ยมันบอกว่าขึ้นนะมันบอกว่าขึ้นนะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่า ยูโรนะครับถ้าเรามาดูที่กราฟแล้วเนี่ยนะราคามันก็สามารถขึ้นไปได้นะครับแต่มันก็ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้าราคาเนี่ยเกิดว่าจะขึ้นเนี่ยนะครับราคาก็จะ เกิดขึ้นไม่เกิน 61.8% นะครับ เพราะเราอย่าลืมว่าเทรนเนี่ยมันเป็นขาลงนะครับเห็นไหมว่าในแนวโน้มใหญ่เนี่ย นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยราคาจะต้องเปลี่ยนจากแนวโน้มเล็กก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับ ราคาของแนวโน้มเล็กเนี่ยประมาณแค่1ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ได้ ครอบคลุมมากนะแต่ถามว่าตรงนี้เนี่ย นะครับแนวโน้มใหญ่เนี่ยมันหักหัวขึ้นแล้วนะมันหักหัวขึ้นแล้วใน1วันนะแต่ตรง1ชั่วโมงเนี่ยนะครับราคายังหักหัวลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยนะมันมีการหลุดแนวรับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย นะราคาก็จะลงต่อนะแต่ตรงนี้เนี่ยราคามันไม่หลุดนะ เมื่อมันไม่หลุดเนี่ย พอผมตี Fibo มาแบบนี้แล้วเนี่ย นะ ผมตี Fibo มาแบบนี้เนี่ยราคาก็มีโอกาสนะที่ จะลงมานะจะลงมาด้วยนะ ก็คือว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบก่อนนะ ขึ้นไปทดสอบ ผมมองว่าไม่เกิน 61.8% ตรงนี้นะ แล้วก็มองว่าลงต่อได้นะ เราต้องดูที่แนวโน้มเป็นหลักนะดูแนวโน้มเทรนเป็นหลักเลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ ยูโรนะครับก็แนะนำว่าประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับยูโรเนี่ยนะครับการซื้อเนี่ยนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็ไป take profit ไม่เกินตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันสามารถไปต่อได้เนี่ย นะครับก็ ต้องมาดูนะครับที่กราฟใหญ่แล้วนะครับกราฟใหญ่ก็อย่างดู4ชั่วโมงนะครับเห็นไหมว่า4ชั่วโมงเนี่ย นะครับมันก็กำลังจะตั้งฐานขึ้นมานะครับตั้งฐานขึ้นมาแล้วก็1วันเนี่ยก็คือตั้งฐานขึ้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์ก็ ราคานะมันมีโอกาสนะอย่างปอนด์เนี่ยผม double click ไปที่ปอนด์นะครับ รอมันเปลี่ยนนะ เพราะว่าการเปลี่ยนทีนึงนี่ มันจะค่อนข้างที่จะ หลายอย่างเหมือนกันนะเพราะว่าตัวระบบเนี่ยจะต้องมีการคำนวณอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมรอให้ราคาเปลี่ยนก่อนนะครับเห็นไหมว่าราคาเปลี่ยนแล้ว ปอนด์เป็นปอนด์แล้วนะครับและปอนด์เนี่ยเห็นไหมว่าตัว spread เนี่ยจะกระดิกตลอดเวลานะครับ spread จะ8จะ12นะครับ3 3 17เนี่ยมันกระดิกตลอดเวลาสมมติว่าพอผมไปดูปอนด์ปุ๊บเนี่ยผมกดมาแล้วนะครับปอนด์เนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมานะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าปอนด์เนี่ยนะครับ เนี่ย แนวโน้มนะมันขึ้นนะครับแนวโน้มมันคือ strong buy นะครับ พอมันคือ strong buy ปุ๊บเนี่ยนะครับราคาเนี่ยนะครับใน wave บนเนี่ยนะ wave บนก็คือตรงที่เกาะข้างบนนี้นะ ครับผมขอเรียกแก้ไขจากแม่น้ำเนี่ยเป็น wave บน wave ล่างแล้วกันนะครับ wave บนเนี่ยนะครับราคาเนี่ยต้องบอกว่าราคามีโอกาสที่จะไปต่อได้นะไปต่อได้คือหมายความว่า ถ้าผมลบตรงนี้ออกปุ๊บเนี่ย ถามว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะยืนตรงนี้ได้ไหมนะครับ ก็สามารถยืนได้นะตรงนี้เนี่ย คือราคาต้องยืนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยราคาจะขึ้นมาที่ แนวต้านของกราฟ daily เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย ไม่ยืนตรงนี้เนี่ยราคาก็มีโอกาสที่จะลงต่อมาได้นะครับ ตามแนวโน้มนะตามแนวโน้มเลย นะครับแล้วก็จะลงมาทดสอบที่ wave ล่างนะครับข้างล่างนี้นะครับผม ก็จะมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้เลย สำหรับปอนด์เนี่ยผมมองว่า นะครับมองว่า short ได้นะครับ short ได้นะครับผม มาดูที่ทองคำนะครับ ทองคำก็เราต้องมาดูที่หน้ากราฟหลักก่อนนะครับ ทองคำก็ มาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยทองคำนะครับ ทองคำนี่โอ้โหนะครับ มั่นคงและแข็งแรงนะมั่นคงและแข็งแรงก็คือซื้อนั่นเองนะครับ ซื้อนั่นเองสัญญาณตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ถือว่าแข็งแรงเลยนะครับแข็งแรงเลยเพราะว่า เห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ย Strategy เนี่ย ตัว Strength นะไม่ใช่ Strategy เป็น Strategy คือตรงนี้นะ Strength นะตัว Strength คือการวัดความแข็งแรงของคู่เงินนะแล้วก็ใน ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับคืออย่างเห็นไหมว่าอันนี้คืออาจจะสับสนนิดนึงนะครับอันนี้คือทั้งหมด เป็นคู่เงินทั้งหมดเลยนะครับที่เราจะดูว่าทองคำยูโรนะครับ ออสเตรเลียนะครับหรือจะเป็นเรื่องของนิวซีแลนด์นะครับตอนนี้นิวซีแลนด์ดอลลาร์เนี่ยนะครับมันแข็งแรงที่สุดนะครับเห็นไหมว่านิวซีแลนด์ดอลลาร์แข็งแรงที่สุด รองลงมาก็ยูโรแล้วก็ทองคำนะครับ XAU คือทองคำนะครับรองลงมาก็ Japan นะครับ Japan นะครับคือJapan เยนนะครับแล้วก็รองลงมาก็ US ดอลลาร์นะครับ เห็นไหมว่าความแข็งแรงของทองคำเนี่ยมากกว่า US ดอลลาร์นะครับแล้วก็สัญญาณก็เป็น buy นะครับ ตรงนี้มันได้กรองให้เราแล้วนะคราวนี้นะเรามาดูที่กราฟเห็นไหมว่า ในส่วนของกราฟ day นะครับไอ้กราฟวันเนี่ยนะราคาก็ได้ขึ้นมาแล้วนะราคาได้ขึ้นมาแล้วแล้วก็ราคาก็ มีโอกาสนะที่ จะขึ้นไปต่อเลยนะจะขึ้นไปต่อเลยข้างบนนี้นะครับ เนี่ยข้างบนนี้ไปต่ออีกไกลเลยแล้ว ถ้าเรามาดูที่กราฟ4ชั่วโมงเนี่ยและกราฟวันเนี่ยราคากำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ ขึ้นมาทดสอบตรงนี้เนี่ย ราคาขึ้นมาทดสอบแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะแล้วก็ราคามีโอกาสที่ จะขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะจะขึ้นมาตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะครับราคาเท่าไหร่ก็ไปดูเอาเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำก็เน้นซื้อนะครับย่อซื้อเป็นหลักเลยนะครับ ย่อซื้อเป็นหลักเลยแล้วก็ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อเนี่ยก็ต้องไม่หลุดแนวรับที่ 61.8% ข้างล่างนี้นะครับผม ประมาณนี้สำหรับทองคำมาดูที่ Bitcoin กันบ้างนะ Bitcoin เนี่ย นะครับ ก็มองว่านะครับ Bitcoin นะครับ สำหรับ Bitcoin เนี่ย นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ add ค่าได้นะเป็น add ค่าได้สำหรับ Bitcoin เนี่ย ตรงนี้หรือว่าเราเนี่ยนะครับ จะนะครับ สำหรับ BTC นะครับ เราจะต้อง add ค่าเข้ามานะครับใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ add ค่านะครับ อย่างสมมติว่า ผมมาที่ ตัวของ DXYO นะครับ คือ Dollar Index นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ Dollar Index เนี่ย เราจะต้องเลือกตัวของ นะครับ เรียกว่า ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่นะ custom นะครับ pattern for crypto นะครับ ก็คือ add ของ BTC ไปนะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ ตามหน้ากราฟนะครับ ตามตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่าตาม BTC ตรงนี้เลย พิมพ์เหมือนกันเลยนะครับ วิธีการ add ก็คือว่ากดตรงนี้นะครับ BTC USD แล้วก็มี M ตัวเล็กนะ กดปุ๊บ เรากด save นะครับ กด save ปุ๊บ เรากดโอเคนะครับ ก็จะเข้าไปหน้าของ BTC นะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับผมได้ add ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ add ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมาหน้านี้นะครับ พอเป็น BTC ปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราก็กด Open Chart นะครับ แล้วเราก็มาดูว่า BTC เกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูที่ตรงนี้นะครับ แต่ BTC เนี่ยนะครับ BTC ก็คือว่าราคาเนี่ยนะครับ มันก็ได้ขึ้นมานะครับ มันก็ได้ขึ้นมาแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ราคามีโอกาสที่จะ พุ่งขึ้นไปนะครับ กลับตัวขึ้นไปเลยนะครับ แต่สำหรับ 4 ชั่วโมงเนี่ย ราคากำลังที่จะเบรกขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะ สำหรับ Bitcoin เนี่ย ผมมองว่าราคามีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ ไปต่อได้แล้วก็ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับสำหรับคนที่ซื้อไว้ตรงนี้นะครับ ก็ สามารถ take profit นะครับข้างบนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อันแรกเลยนะครับ แล้วก็รอให้มันย่อลงมานะครับ รอให้มันย่อลงมาก็สามารถที่จะ ไปต่อได้อีกนะครับ เพราะว่าตรง ตัวของเว็บบนนะครับ มันยังมีเขาเรียกว่า มีเพดานได้ไกลนะครับ เว็บบนมีเพดานได้ไกลหนึ่งก็สามารถที่จะทำได้นะครับผม มาดูที่ตรง Fibonacci นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะ Fibo เนี่ยนะมันได้ขึ้นมาตรง 161.8% แล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็ลองลากขึ้นมานะครับ ลองลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ ราคาก็ ยังอยู่ที่ 138.2% ด้วยนะครับแล้วก็ผมมองว่าถ้าเกิดว่าจะย่อจริงๆนะครับ อาจจะย่อลงมาแถว เส้นกลางนะครับเส้นกลางของตัวของ wave นะครับ wave บนนะ wave ล่างนะครับกึ่งกลางของ wave บนระหว่าง wave ล่างนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดได้ก็ มีโอกาสลงต่อนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับ Bitcoin นะครับสำหรับ Bitcoin ผมมองว่าซื้อได้นะครับซื้อได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับ dashboard นะครับ wave นะครับ wave หรือแม่น้ำที่ผมเคยเรียกนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น wave บนกับ wave ล่างนะ wave บนคือข้างบนนี้นะ wave ล่างคือข้างล่างนี้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อพี่เปิ้ลด้านท้ายคลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ